ณ บ้านหลังหนึ่งในหมู่บ้านอบอุ่นชานเมือง ป้าแต๋วหญิงสูงวัยผู้เป็นตำนานเรื่องความเผือกชะโงกหน้ามองลอดม่านลายดอกไม้เก่า มือจับกล้องส่องทางไกลไว้แน่น สายตาเพ่งไปยังบ้านข้างๆ พร้อมสมุดบันทึกข่าวเช้าวางไว้ข้างตัว ท่าทางเธอจริงจังเหมือนจับผิดอาชญากร ในขณะที่อีกฝั่งหนึ่ง เด็กสาววัยรุ่นชื่อส้มกำลังตากผ้าอย่างสบายใจอยู่หน้าบ้าน เธอใส่เสื้อยืดลายทางกางเกงขาสั้น ดูสดใสธรรมดา แต่ไม่ธรรมดาสำหรับสายตาของป้าแต๋ว ป้าแต๋วยืนพิงข้างกำแพงบ้านในมุมลับแอบจ้องส้มตากผ้าแบบไม่กระพริบตา มือหนึ่งจดบันทึกลงสมุดด้วยท่าทีจริงจังราวกับนักสืบ เอฟ บี ไอ แว่นกันแดดสีดำใหญ่ซ่อนความตื่นเต้นไว้ไม่ได้เลย ภายในห้องนอนสไตล์วัยรุ่น ส้มกำลังพูดโทรศัพท์มือถือติดแนบหู พูดคุยเสียงดังกับปลายสายอย่างสนุกสนาน ในขณะเดียวกัน บ้านอีกฝั่ง ป้าแต๋วเสียบสายโทรศัพท์พ่วงอย่างชำนาญ ยกหูแนบหู สีหน้าตื่นเต้นแบบเก็บไม่อยู่ หูฟังตาจดสมุดในมือมีแต่บทสนทนาของส้มจดไว้ ส้มรู้สึกแปลกๆขณะที่คุยโทรศัพท์ส้มหันมาช้าๆขณะยังถือโทรศัพท์แนบหู สายตาจ้องตรงไปยังบ้านตรงข้ามและรู้สึกว่ามีคนแอบฟังอยู่ ส้มนั่งในห้องตัวเอง รอบตัวรายล้อมไปด้วยสมุดกับกระดาษ เธอกำลังร่างแผนเอาคืนป้าแต๋วลงกระดาษด้วยรอยยิ้มร้ายๆ มือข้างหนึ่งเขียน อีกข้างถือขนมเยลลี่ ภาพมุมบนของโต๊ะ ส้มวาดแผนแกล้งต่างๆลงกระดาษ มีทั้งลูกศร เส้นโยงสีสดและคำว่า ยู เอฟ โอ วงไว้ตัวโต สัญลักษณ์อีโมจิ ติดอยู่เต็มกระดาษ เสียงหัวเราะเบาๆของเธอดังในบรรยากาศที่เงียบงัน ตอนค่ำส้มค่อยๆ วางลำโพงเล็กๆ ไว้ที่ขอบหน้าต่าง เปิดเสียงบทสนทนาแกล้งไว้ พรุ่งนี้กลางคืน ยู เอฟ โอ จะลงหลังบ้านอ เธอค่อยๆ ย่องถอยออกมาพร้อมรอยยิ้มแบบตัวร้ายในหนัง cartoon ในอีกมุม ป้าแต๋วชะโงกมองจากหลังพุ่มไม้ สายตาเพ่งมาทางบ้านส้มที่เปิดหน้าต่างไว้ เห็นเงาขยับวูบวาบ เธอกระชับกล้องส่องทางไกลแน่น เหงื่อซึมที่หน้าผากบ่งบอกว่าปฏิบัติการสอดแนมเริ่มขึ้นแล้ว เช้าวันถัดมา ภายในห้องนอน ส้มถือโทรศัพท์แนบหู แกล้งพูดเสียงดัง ใช่ค่ะ จานบินมันลงหลังบ้านป้าแต๋วเมื่อคืน เธอแอบเหลือบตามองพุ่มไม้ตรงบ้านข้างๆ ที่แน่ใจว่ามีสายตาคู่หนึ่งกำลังจ้องอยู่ มุมมองจากในพุ่มไม้ เผยให้เห็นป้าแต๋วซ่อนตัวอยู่ แว่นกันแดดเลื่อนขึ้นมาครึ่งหน้า สีหน้าเธอเต็มไปด้วยความระแวง กล้องส่องทางไกลแทบจะหลุดจากมือขณะจับตามองส้มอยู่ทุกอิริยาบถ ส้มพูดเสียงดังกว่าเดิม เมื่อคืนพวกมันบินต่ำมาก ฉันนึกว่าป้าแต๋วจะโดนจับไปแล้ว สีหน้าของเธอเหมือนเด็กกำลังเล่าเรื่องผีให้เพื่อนฟังตื่นเต้นแต่จงใจตอแหลสุดๆ เมื่อป้าแต๋วได้ยิน จึงวิ่งออกมาด้วยสีหน้าตกใจสุดขีด ผ้ากันเปื้อนปลิวตามแรงวิ่ง มือถือกล้องส่องทางไกลเหวี่ยงไปมา ตะโกนลั่นมันมาแล้ว ขณะป้าแต๋ววิ่งไปไกล ส้มได้เดินออกมาดู เธอหัวเราะท้องแข็ง มือหนึ่งปิดปาก อีกมือถือโทรศัพท์กดหยุดเสียง บทพูด ยู เอฟ โอ ที่ตัวเองอัดไว้ สายตาเธอฉายแววสะใจ พอตกเย็นมุมมุมหนึ่งภายในบ้าน ป้าแต๋วสวมหมวกฟอยล์อยู่ในความมืด ถือไฟฉายเดินส่องตามมุมบ้าน ผนังด้านหลังเต็มไปด้วยแผนผังทฤษฎีสมคบคิดที่เธอเขียนเอง มีรูป ยู เอฟ โอ รูปเพื่อนบ้านและลูกศรโยงไปมาเต็มไปหมด เธอหลบอยู่ภายในบ้านทั้งคืน เช้าวันต่อมาป้าแต๋วเปิดประตูหน้าบ้าน แล้วตกใจสุดขีด รั้วบ้านของเธอถูกแปะโพสต์อิทหลากสี มีข้อความอย่าง ขอบคุณที่เผือกนะคะ และเมื่อคืนรอดมาได้ไงคะ เธอมองไปรอบๆ ด้วยความสับสนสุดขีด ด้วยความกลัว ป้าแต๋วจึงติดกล้องวงจรปิดไปทั่วบ้าน ปีนบันไดหน้าบ้าน สวมชุดยุทธวิธีแบบนักสืบ มือข้างหนึ่งติดกล้องวงจรปิด ข้างหลังมีสายไฟโยงพันตัว หน้าเธอเคร่งขรึมเหมือนลุยป่ามาสามวัน ท่ามกลางแสงแดดยามเช้า เธอพร้อมแล้วสำหรับศึกครั้งใหม่ ส้มแกล้งเดินผ่านหน้ากล้องวงจรปิดของป้าแต๋วในชุดเอเลี่ยนปลอม หมวกมีหนวดปลอม โบกมือให้กล้องแบบรู้ทัน พร้อมถือ กล้วยที่ทำท่าเหมือนวิทยุสื่อสาร เธอเดินผ่านไปพร้อมเสียง บีบบีบแกล้งอีกแบบเนียนๆ ป้าแต๋วที่อยู่ในบ้านเห็นเข้า จึงกดโทรศัพท์ด้วยสีหน้าตื่นตระหนก ฉันเห็นมัน มันเดินผ่านหน้าบ้านฉันเมื่อกี้ ในขณะที่ป้าแต๋วยังพูดไม่หยุด ด้านหลังของป้าแต๋ว ทีวีก็ขึ้นข่าวพาดหัวว่า พบ ยู เอฟ โอ แถวชานเมืองขึ้นมาพอดี ตกเย็นก็ได้มี เด็กส่งพิซซ่าท่าทางงงๆ ยืนอยู่หน้าบ้านป้าแต๋ว ถือกล่องพิซซ่าสูงท่วมหัว สีหน้าไม่มั่นใจว่าคนในบ้านจะรับหรือเปล่า ขณะเดียวกัน ป้าแต๋วเปิดประตูออกมาด้วยใบหน้าไม่สบอารมณ์ พร้อมตะโกน ฉันไม่ได้สั่ง เสียงขำเบาๆ ดังมาจากเพื่อนบ้านข้างๆ แล้วป้าแต๋วก็ได้เจอกระดาษแผ่นหนึ่งตกอยู่ใต้พรมเช็ดเท้า เป็นกระดาษวาดแผน ภารกิจแกล้งป้าด้วยลายมือเด็ก มีหัวข้ออย่างหลอกเรื่อง ยู เอฟ โอ โพสต์อิท และพิซซ่าเซอร์ไพรส์ หน้าป้าแต๋วชะงักกึก ยืนอ่านด้วยสีหน้าอึ้งๆ แบบทั้งโกรธ ทั้งตลกในใจ เช้าวันต่อมาหลังจากที่ป้าแต๋วได้รู้ความจริง ป้าแต๋วเดินถือจานขนมมาหาส้ม สีหน้ายิ้มแบบฝืนสุดชีวิต ขนมที่วางบนจานดูเรียบง่ายแต่ตั้งใจชัดเจน ส้มยืนรอรับด้วยท่าทีสบายๆ แต่สายตาเจ้าเล่ห์นิดๆ รอยยิ้มเธอบอกชัดว่า ฉันชนะแล้วค่ะป้า ส้มโน้มหน้ามากระซิบข้างหูป้าแต๋ว รอบหน้าขออีกนะคะ เสียงหวานๆ แต่เจือด้วยความซน สีหน้าป้าแต๋วช็อกจนตาโต ปากอ้าเหมือนจะพูดอะไรแต่พูดไม่ออก กลับมาที่หน้าบ้านของป้าแต๋ว มีป้ายไม้ปักไว้ชัดเจน เขตห้ามสาระแน ตัวหนังสือสีแดงเด่น มีหัวกะโหลกการ์ตูนเล็กๆ ที่มุมป้ายในบ้าน ป้าแต๋วแอบแง้มประตูบ้านดูผู้คนเดินผ่านด้วยสีหน้าระแวดระวัง เหมือนจะพักงานเรื่องของชาวบ้าน แต่ก็ยังไม่มั่นใจนัก สุดท้ายแล้วทั้งสองก็ได้เป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกัน ป้าแต๋วกับส้มนั่งหมอบอยู่คู่กัน กล้องส่องทางไกลอยู่ในมือคนละข้าง ทั้งคู่หัวเราะเบาๆ แลกเปลี่ยนสายตาแบบเป็นทีมเวิร์ก รู้ใจ ฉากนี้ให้ฟีลอบอุ่น ชวนยิ้ม และสื่อว่าทั้งสองกลายเป็นพันธมิตรนักส่องอย่างแท้จริง กล้องแพนไปยังบ้านฝั่งตรงข้าม เพื่อนบ้านคนใหม่กำลังขนของจากท้ายรถเข้าไปในบ้าน ประตูเปิดค้าง มีของแปลกๆ โผล่มาบ้าง เช่น กล่องไม้ที่เขียนว่า ลับสุดยอด ตัวโตโต ประตูบ้านเปิดแง้ม ท่ามกลางของใช้ธรรมดาธรรมดา มีบางสิ่งที่ดูไม่ธรรมดา สายตาของป้าแต๋วและส้มที่เบิกกว้างเล็กน้อย จากนั้นทั้งสองค่อยๆ หันมามองหน้ากัน ก่อนจะยิ้มมุมปากเล็กๆ พร้อมกันอย่างรู้ใจ